ย้อน ถ้ามึงไม่อยากให้ลูกมึงตาย มึงเอาเงินมาให้กูเท่าไหร่นะ
300,000
300,000 ไม่งั้นลูกมึงตายไม่เชื่อมึงดู พูดกับแม่มึงเลย
แม่คะต้องให้ลุงหลาน300,000ได้ไหมคะ
เอาแบงค์เยอะๆไม่เอาแล้วเอาเยอะๆ
เอาแบงค์เลอะๆมาให้ เอาเพียงๆให้มาลุงหลานได้หมดเกลี้ยงเลยนะ
แล้วมึงลอง แต่กูอยากจะให้โอกาสลูกมึงกูจะไม่ฆ่าลูกมึงก็ได้แต่ถ้าลูกมึงพูดคำว่าชอช้างได้กูจะปล่อยมันไป พูดได้ชอช้าง
ซอซ้าง
ลูกมึงพูดไม่ถูกมึงตายสอช้างไม่ใช่ชอช้างเว้ย พูดไหม
ซอ ซ้าง
ไม่ใช่ชอช้าง
ซอซ้าง
ชอช้าง
ซอ ซ้าง
ผิดชอช้าง พูดเยอะๆนะ
เลอะเลอะ
แล้วพ่อมึงแบงค์พันเยอะๆแบงค์พันแล้วกูไม่เอาลูกมึงตายย้อนมึงจะไม่ได้เห็นหน้าลูกมึงต่อไปแล้วจะฆ่าลูกมึง
แบงค์พันเลอะเลอะ หนูขอโทษขอโอกาสให้หนูครั้งสุดท้าย
เอาหัวมาเด้อ
ซอ ซ้าง
ไม่ใช่ตาย